มันอยากได้รถมันอะติดเทอร์โบมีเสียงฟูฟูอย่างเงี้ย
อยากแต่งรถ
เขาไปแอบซื้อเทอร์โบมาแล้ว
โอ้
ห้า
50,000
สุดยอดเฮ้ยต้องงี้ดิโอ้โห
ไม่เป็นไร
เอาเดี๋ยวอ่ะเปิดฝาแล้วฟังเสียง
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสน
อะไรนะพี่หน่องเมื่อกี้พูดอะไรนะเมื่อกี้พูดอะไร
นะ
เจ้าอะไรนะ
ขายของ
ขั้นไหนเฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าจะเอาวีออสไปทำแบบเนี้ยมันข้างเทอร์โบมากนะตอนเนี้ย
เราขับ NA มาทั้งชีวิตแล้วไงเทอร์โบที่เราเคยจับก็มีแต่ดีเซล
ไม่เคยเล่นเทอร์โบเบนซินนะเดี๋ย
ไม่เคย
ไม่รู้สิว่าความ warp เป็นไง อยากได้ไหมอยากได้สมมติว่ามีคนติดเทอร์โบให้พี่เอาไหมถ้าผมหาสปอนให้พี่ได้เอาไหม
เอาดิ
เอาอีกไหม
เอาดิ อย่างนี้เลย
เอาอีกไหม ไหน จริงจริงจริงพี่อยากได้ feel ดึงหรือว่าพี่อยากได้ feel blow off
กูอยากได้ feel blow off
แต่จริงๆแล้วพี่รู้เปล่าว่ามันแมนอ่ะเขาไม่ใส่กันหรอก blow off อ่ะเขา search ที่หน้าใบอยากได้จริงเหรอ
ทำไม ได้
คุยกับเมียเดี๋ยวเผื่อเมียให้
ถ้ามีโอกาส เราก็จะทำ
เฮ้ยเท่าไหร่แพงไหม
โหลูกพี่ตีไว้30อ่ะ
โห
30ใบเทาลูกพี่ตีไว้อะ
เดี๋ยวผมไปคุยกับเมียก่อน เผื่อเมียอนุมัติให้
ฮะ อะไร
เขาขออะไรตัวอย่างนี่มาเปิดคลิปกับเขาหน่อย
ทำไม อะไรอะ
มาเปิดคลิปเขาหน่อยลูก
ไปดิ
อย่างนี้แล้วมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตอนเราก็สู่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ครับ <laughs> บอกว่าพี่น้องตอนเนี้ยมันเอาอีกแล้วอ่ะ
ทำไมอะ
แบบว่ามันพร่ำเพ้ออ่ะเวลามันอยากได้อะไรมันจะพร่ำเพ้อพร่ำเพ้อใช่ป่ะรอบที่แล้วก่อนจะได้รถเนี่ยมันดูรถทั้งวันเลยใช่ป่ะจนเราเนี่ยต้องซื้อให้มัน
อืม
และครั้งเนี้ยมันอยากได้รถมันอะติดเทอร์โบมีเสียงฟูฟูอย่างเงี้ย
อยากแต่งรถ
เออ
ก็เรื่องของเขา
เรารำคาญอ่ะ
แล้วทำไมตัวจะไปซื้อเทอร์โบให้เขา
อุดหนุนให้มันหน่อยไหมได้ไหม
ไม่เอา
3-4 หมื่น
โอ้
งั้นเป็นอย่างนี้ดีกว่า
เอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่า
งั้นอย่างนี้ดีกว่าเขาจะสั่งชุดคิดมา
แล้วตัวจะไปซื้อเพื่อพี่น้องเพื่ออะไรทำเพื่อไหม
ทำงานด้วยกันมันก็ต้องมีอะไร
ใจดีขึ้นมาอีก
อ้าว
ค่าเทอมลูกจ่ายยัง
ยังปล่อยไว้ก่อนลูกกับช่างมัน
ไม่เอาพ่อนี้และเอาพ่ออื่น
ลูกเราหาเลี้ยงมันนี่มันหาเลี้ยงเราพี่น้องอ่ะเอางี้วันอยากได้เทอร์โบใช่ป่ะเขาไปแอบซื้อเทอร์โบมาแล้ว
เทอร์โบมันแพงนะตัวมันลูกเท่าไหร่
ห้าห้า
เทอร์โบ 50,000
500 500
เทอร์โบอะไร 500
เดี๋ยวหยิบไปให้ดูอ่ะถือกล้องไว้ถือกล้องไว้ถือกล้องไว้นะถือกล้องไว้
เทอร์โบอะไรของตัววะ มีเหรอ 500
นี่ นี่ไงนี่ไง มันอยากได้เทอร์โบใช่ไหม พี่มันก็ไปซื้อเทอร์โบมาให้มันนี่นี่
เดี๋ยวแม่มันดูป่องแปงจัง
เสียงเทอร์โบปลอม
เทอร์โบ แต่ไม่ใช่เทอร์โบจริงๆ
คือจะเรียกว่าเขาเป็นนักต้มตุ๋นชื่อดังที่สุดในโลกก็ได้นะ
เอาให้มันไปก่อนแค่นี้เอาให้มันไปก่อน500ทำงานอย่างนั้นมันมาสายเอาแค่นี้ให้มันไปก่อน
แกล้งมันใช่ไหม
แกล้งมันกูจะไปให้มันเหี้ยอะไรแล้ว
โอ้ช่วยจริงๆเอาความฝันคนมาหลอก ทำไมตัวเป็นคนอย่างนี้เนี่ย
ก็มันบอกกับมันเคยพูดกับเขาว่า
เออ
มันเอาแค่ feeling วันนี้เขาก็เลยซื้ออันนี้ให้มันต่อสายไฟ2เส้นใช้ได้เลย
จริงเหรอ
ให้มันทิ้งรถไว้ก่อนเนาะ
ใช่ทิ้งรถเอาไว้ก่อนเดี๋ยวทำให้แล้วเดี๋ยว
งั้นเดี๋ยวไปคุยกับมันก่อนดีกว่า
บอกให้ขี่มอไซค์กลับบ้านไปก่อน
แช่ตู้เย็นไว้ก่อน
พูดอะไรเนี่ย บ้าเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวหอยบูดเดี๋ยวมันมาเห็นทำไงล่ะซ่อนไว้เงี้ยยังอีกเหรอเนี่ย มึงยังไม่ไปไหนอีกเหรอเอางี้ว่ะเมื่อกี้ที่ผมหายไปผมไปขอเมียมาให้ ผมบอกเมียว่า
ขอทำไมกูมีเมียแล้ว
กูรู้นะว่ามึงบ้า แต่ว่าวันนี้มึงไม่ได้แดกยามา
ไม่ใช่ หมายถึงว่าผมไปขอเมียว่าจะเอารถพี่ไปติดเทอร์โบให้ ดีมากเลย
อย่างนี้เลยนะม้วนกันเป็นงูเหลือมอย่างนี้เลยนะจริงปะเนี่ย
เอาว่าพี่ทิ้งรถไว้ก่อนได้ปะล่ะ เดี๋ยวผมมาไปทำให้ในขบวนการออสทั้งหมดในผมใหญ่ที่สุดแล้ว
ยอดว่ะ
กวนส้นตีนมือไม่เอา แต่ว่าต้องบอกว่าอันนี้คือเมียผมอนุมัตินะถ้าเมียผมไม่อนุมัติอ่ะ ผมก็ไม่มีตังค์
กูหมดตัวแล้วกูจะใช้แต่เหรียญละ
เอาว่าเดี๋ยววันนี้พี่ทิ้งรถไว้นี่ก่อนแล้วกันพรุ่งนี้นะเหยียบปู้ปู้แน่นอน วันเดียวเสร็จมันเป็นชุดคิดคืนนี้ก็เสร็จแล้วรถก็ซื้อให้แล้วเทอร์โบจะติดให้ไม่ได้มันจะเป็นยังไงไปวะ แค่นี้แหละแค่นี้แหละพี่ นี่พี่ กลับมาพร้อมกับความฝันแน่นอน ตอนนี้มันก็กลับบ้านไปแล้วครับเดี๋ยวพี่ยิ้มจะทำการติดเทอร์โบให้กับพี่น้องครับ เรามาเริ่มทำการติดตั้งเทอร์โบ fake ให้กับพี่น้องเลยดีกว่า ชุดนี้ไม่แพงไม่เพิ่มแรงม้าไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
นอกจากเสียงโอ้ยหอยลูกเบ้อเร่อ มันก็มีพวกติ๊งต้องอะไรเลยแหละซื้อ
จริงเหรอ
ระวังนะครับ ไอ้นี่มันบ้า ไอ้เนี่ยมันบ้า
คือมันเหมือนไหมเสียงมันเหมือนไหม
เหมือนนี่โบแดงโบแดง
โบแดง
เห็นโบแดงแสลงในใจ
เห็นโบแดงแสลงในใจ
แล้วยังไม่ต้องให้ดูนะ
ยัง
คือว่าพาไป test ก่อนแล้วฟัง feeling ฟังเสียงก่อน
ใช่ใช่ให้มันดูว่าเฮ้ยแบบว่าเป็นไงแรงขึ้นเปล่าวะอย่างเงี้ย
ติดเทอร์โบแล้วมันแรงขึ้นด้วยใช่ปะ
ถ้าจริงๆมันแรงขึ้นแต่เฮียเนี่ยไม่แรงหรอกมีแต่เสียงกูผิดอะไรเนี่ยโอเคเดี๋ยวไปดูตอนพี่ยิ้มติดตั้งกันเลยครับไป
มันแต่เสียง เฮ้ย
ดูนะครับ เป็นไง
ได้ feeling
เสียงเป็นไงได้ feeling ไหม
เสียงมัน over กันไปวะ
เสียงงี้จริง
จริงเหรอ
จริงๆของแท้เป็นอย่างงี้อ่ะขึ้นเสียงขึ้นเสียง เห็นไหมของแท้เป็นอย่างงี้จริง แต่ที่นี่กดได้ตลอด เดี๋ยวผูกไปกับคลัตช์เหยียบคลัตช์ปุ๊บมันจะดัง
ถ้างั้นตัวเก็บสายอะไรให้ดีนะ แล้ว เดี๋ยวรอพี่น้องมา
โอเคพี่น้อง ผมติดเทอร์โบให้พี่แล้วพี่ นี่ อุ้ยไม่สตาร์ทดังได้ไงวะ โอ้โหโบออฟเป็นไง
คุณผู้ชมมาดูเรื่องของสแกมเมอร์กันหน่อย นักต้มตุ๋นหลอกลวงนะคะ
แล้วพี่จะภูมิใจในตัวผมอ่ะเถอะ
Tomorrow.
แม่ง5 โมงกว่าเนี่ย
เฮ้ย
ให้มารับรถก็ไม่มา
เสียงคุ้น
นั่นไงมาแล้ว
ๆนี่
เสร็จแล้วรถอ่ะโอ้โห ทั้งคืนเลยเมื่อคืนอ่ะ
อีตอแหล
เมียด่ากลับมาบ้านดึกดูมาดู
พี่ไปฟังเดี๋ยวพี่ฟัง
นี่แหละ นี่แหละ
เป็นไง เป็นไง
โอ้ นี่แหละที่ใฝ่ฝัน
เป็นไง
นี่แหละ โอ้ย
พี่หน่องแม่งทำบุญด้วยอะไรวะอยากได้อะไรก็ได้อะ
สุดยอดอ่ะ อดใจไม่ไหวแล้วอ่ะ
โอ้โห กูมันโคตรดีใจเลยอะ
โบออฟของเกรดดี้
เกรดดี้
ไม่โชว์
ลองไปลองรถหน่อยเปล่า
ไปเด็เนี่ย
ว่ามันดึงเปล่า
ดู
อยากรู้อยากรู้
ไปลองรถกัน สำเร็จค่ะทุกคนโอ้โหและพี่หน่องนี้จะดีใจเป็นพิเศษเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเขาเนี่ยจะรู้สึกยังไงกับโบใหม่เสียงเทอร์โบฟิตฟิลของเขาไปดูเลยค่ะ
วิดึงว่ะ
ไง
โอ้ยเหี้ยบูทมาแป๊บเดียวเมื่อกี้ดึงเลยอ่ะ
เริ่มคิดไปเอง
โอ้
พอยกคันเร่งปุ๊บโฟ้เลยป่ะ
เออ
มันได้ feel
โหมันแม่งโคตรได้ feel อ่ะ อารมณ์แบบอีโวเลยอ่ะเหี้ย
ดูชนนกเลย
นี่แหละนี่แหละที่ต้องการ
โอ้โห
ถอนคันเร่งที
เฮ้ย
นี่แหละ
ถอนคันเร่งถอนคันเร่ง แต่ถ้าเป็นออโต้อะโบไม่ค่อยตัดเพราะว่ามันจุ่มเลยไง
อ๋อใช่ใช่ใช่
เราจุ่มได้แต่นี่มันจุ่มไม่ได้ไง
ใช่ใช่ใช่
เหมือนคนโง่คนหนึ่งที่ให้เธอหลอก
เป็นไงโอ้โหผมบอกแล้วนี่ผมไปขอสปอนเซอร์มาให้
คอเบาๆก็ไม่ติดบูท
ไม่ติดดิ
ดูบอลเช็คบอลเช็คของ
ชอบ
อะไรเนี่ย
เป็นไงพี่
โอ้
นี่แหละที่ต้องการ
ลองขับก่อนไหมล่ะ
ลองสักรอบไหมล่ะพี่
ลองก่อนดิมา
เอาลองเหรอลองเหรอ
ลองหน่อยลองหน่อย
โบค้าง
มีพิรุษนะ
ลมค้างเทอร์โบ
อ๋อเอาลมค้าง
ลมค้างเทอร์โบ
ตกใจทำไมดังแล้ววะ
ลมค้างเทอร์โบ
โอ้ แล้วยังไงขับเหมือนรถเดิมเลยเหรอ
ใช่ไง มันนิ่มเหมือนเดิมเลยเพราะว่าพี่ต่ายเขาจูนมาละเอียดเลย
แต่มันดูมีกำลังขึ้นนะแต่มันดูมีกำลังขึ้นนะ
คิดเองเก่ง เออเองเก่ง
โอ้โห เนี่ยถอยขึ้นเนินแทบ
สุดยอด แทบไม่ต้องเบิ้ลไหนวะ
ไม่ต้อง
นะ
ใช่เลยใช่เลย
คนทั้งประเทศเขารู้กันหมดแล้ว
มันปลอม ใช่เลย นี่มันใช่เลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
สุดยอด
เฮ้ย
อุ้ย
ต้องงี้ดิ
โอ้
โอ้โห
ย
ไปขับมาคนเดียวเดี๋ยวผ่านปุ๊บเปลี่ยนเกียร์ตรงผมนะผมจะดูข้างนอกว่าเสียงมันดังขนาดไหนเอ้ยถูกใจก็ล่ะถูกใจก็ล่ะแต่เขายังไม่รู้เขาก็งงๆอยู่ว่าทำไมรถวิ่งเบาๆก็ดังเหมือนกันไหม ถ้าเป็นรถซิ่งอ่ะเวลาโบออฟมามันจะดังเพราะไงฮะ โอ้โหดังดีว่ะ
พอได้ไหม
ไอ้โคตรดังเลยโบออฟดุขนาดนี้ใครจะกล้าเล่นกับพี่
ฝันที่เป็นจริง
ไปให้พี่ต่ายเขาเอาโบออฟออกดีกว่า
เยี่ยไม่มีมันก็ไม่ดังอะดิ
โอ้โห โอ้โห
เนี่ยโดนใจ
มึงโดนหลอกแล้วมึงยิ่งหน้าโง่ๆควายๆอยู่ด้วยเนี่ย
พอเดิมพอเดิม
พอเดิม
ใช่พอเดิม
อินเตอร์
อินเตอร์ไม่ต้องดิยิงสด
บ้า
โอ้โห
อยากเห็นเลย
มาดู
อยากเห็นเลย
มาดู
เห็นเลยแล้วสกรูไม่ต้องไปหาฝาสกรูใส่เหรอ
มันยิงสดมันแรงกว่า
อ้าว แต่เทอร์โบ
ก็นั่นไง
แต่ลม
แต่ลมเฮียแต่เทอร์โบ
อย่าท้อนะอย่าร้องไห้อย่าเศร้านะคะอันโตแล้วนะคะ
เอาเดี๋ยวอ่ะเปิดฝาเปิดฝาแล้วฟังเสียงมันจะแต่ลมได้ยังไง ดู
สัตว์เอ้ยที่กูคิดเยอะไปอย่างเนี่ย กูกะแล้วว่ากูบ้า
พอ น้ำมันกระพริบแล้ว ลงไม่ถึง
ทำไมอ่ะโหพี่400-500เองผมออกให้พี่ได้อยู่แล้ว
สนุกมากเลยนะเมื่อกี้
feel ได้ไหม
feel แม่งได้
เฮ้ย
มีความสุขมาก happy
อยากได้ feel ก็เอาไป500จะไปใส่ทำไม4 5 5 6 7 หมื่นเขาไม่ถูกใจเหรอครับน้อง
ๆถูกใจแล้วครับ
เขาไม่ถูกใจครับน้องๆ
ฝากด้วยนะครับเซตโบก็นี่เลย
อย่าลืมนะครับต่ายบางมด
เทอร์โบอินเตอร์
ชื่อนี้ครับมีแต่เสีย
โอ้ยสัตว์เอ้ย
ไม่ใช่
เทอร์โบอินเตอร์ตู้น้ำแข็งงานอลูมิเนียมเกี่ยวกับรถยนต์นี่เลย
ชื่อนี้ไม่มีเสีย จัดไปนี่ก็พี่ต่ายไม่ว่างก็พี่ยิ้มไปก่อนแล้วกัน
ที่ฝากไว้ไม่ใช่อะไรนะเผื่อเขาจะแบบ
นะ
ไอ้หน่องมึงมาทำให้จบๆแบบ
ทำอยู่แล้วทำอยู่แล้วเอ้ยเจอกันใหม่ EP หน้าอันนี้เราก็ให้พี่หน่องไปเลยแล้วกันนะครับ500 บาทกับการติดเทอร์โบสานฝันพี่หน่องอีก1 EP ครับไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ